เวรกรรมเนี่ยที่มีอยู่ในบุคคล จะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า หรือจะเป็นญาติโยม หญิงโยมชาย บารมีก็ไม่เหมือนกัน ความดีที่เราเกิดมาที่เราได้นั่นก็ไม่เหมือนกัน ไม่ต้องนับภาษาอะไร แค่คนเราทั่วๆไปนั้น ตามบ้านตามหมู่บ้าน มีทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งยากดีมีจนมีกระทั่งขอทาน มีกระทั่งหาเช้ากินค่ำหาข้าวกินเช้า บางแห่งก็ ประกอบอาชีพการงาน ก็ไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง <coughs> ไม่พอเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ก็มีมากไม่ใช่น้อย เนื่องมาจากกฎแห่งกรรม มาจากการกระทำของท่านเหล่านั้น